โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ นอนเด้อลา หลับตาแม่สิกอม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย มีแต่ห้อยห้อยปากหอมควง เออ ลอง <laughs> ลองแบบว่า ลูกเล่นอีสานดูครับลูกคอแบบว่า ลูกเอื้อนอะไรเงี้ยผมว่ามัน ให้อารมณ์ดีนะ อารมณ์แบบว่าจะสื่อถึงอารมณ์เศร้าก็ได้ อาจจะสื่อถึงว่าโหยหวนอะไรนี้ครับเรียกร้องอะไรเงี้ย work อยู่ฮะ ก็ฝากติดตามในส่วนของ ตัวคอนเทนต์ผมด้วยนะครับเกี่ยวกับตัวคอร์ดเพลงนะฮะที่ว่าจะ มีคอร์ดนี้เด็ดนะครับเสร็จบอบูมนะเดี๋ยวจะให้ลงเป็นว่าผมจะหาคอร์ดที่ว่ามันเล่นแล้วก็รู้สึกว่าผมเองเนี่ยชอบส่วนตัวแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปวิดีโอให้แล้วก็พร้อมการเล่นในสไตล์ของผมนะฮะ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงครับกับ YouTube นะฮะ ในส่วนของ ค้นหา ได้ที่ช่องบ.บูมตัวจี๊ดนะครับ ไปรับชมกันฮะผลงานเยอะแยะเลย